10 ผักปลอดภัยผู้ป่วยไตเสื่อมทานได้ฟังกันดูนะคะ แร่ธาตุโพแทสเซียมจัดเป็นแร่ธาตุที่เมื่อเราตกเป็นผู้ป่วยโรคไตเสื่อมเรื้อรังแล้ว สารอาหารชนิดนี้แร่ธาตุชนิดนี้เราจำเป็นจะต้องควบคุมและก็เคร่งครัดมีวินัยในการรับประทานอะไรทานได้อะไรทานไม่ได้ เราจะต้องมีความรู้ในการจัดสรรอาหารเหล่านี้ในการรับประทานด้วยนะคะ อาหารโพแทสเซียมสูงนั้นจัดอยู่ใน ประเภทของผักสีเขียว ผู้ป่วยไตเสื่อมเรื้อรังควรที่จะใส่ใจในการเลือกรับประทานผัก ซึ่งเป็นกลุ่มอาหารหลักที่มีผลต่อแร่ธาตุโพแทสเซียมในเลือดทั้งสิ้น การเลือกรับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมต่ำจะช่วยลดการคลั่งของโพแทสเซียมในเลือด อีกทั้งยังช่วยรักษาสภาวะน้ำในร่างกายให้อยู่ในระดับของปกติ ลดภาวะบวมน้ำได้นะคะ รวมถึงป้องกันการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวนั่นเองค่ะ 10 ผักที่พี่เจี๊ยบพูดถึงปลอดภัยโพแทสเซียมต่ำผู้ป่วยไตเสื่อมทานได้มีอะไรบ้าง 1. กะหล่ำปีค่ะ 2. ผักกาดขาวค่ะ 3. บวบเหลี่ยมค่ะ 4. ฟักเขียวนะคะ 5. มะเขือยาว 6. ถั่วลันเตา 7. ถั่วฝักยาว 8. พริกหยวก 9. น้ำเต้า 10. หอมใหญ่ และพี่เจี๊ยบมาแนะนำเทคนิคของความอร่อยในผักทั้ง 10 ชนิดนี้ก็คือปรุงสุกนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือสะอาด เพราะว่าการทำอาหารให้สุกนั้นมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง โดยส่วนใหญ่แล้วเนาะพอเป็นโรคไตแล้วก็มักจะชอบทานผักคะน้าหรือผักใบเขียว เพียงแต่ว่าเวลาจะทานเราต้องเอาไปต้ม แล้วก็ลวกน้ำแล้วก็เอาน้ำเนี่ยไล่ออกให้หมดนะคะ แต่ แน่นอนว่าโพแทสเซียมนั้นก็สามารถจะเจือจางออกไปได้ แต่ในขณะเดียวกันวิตามินก็หายไปด้วยเช่นกัน ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ต้องมานั่งชั่งนะคะว่าอะไรเป็นประโยชน์และอะไรเป็นโทษ คือในสภาวะของเราที่เราตกเป็นผู้ป่วยโรคไตแล้วนั้นน่ะไตเราไม่ต้องการบำรุงแล้วค่ะ เขาต้องการพักผ่อน เราทำได้แค่ ทานอาหารไปเพื่อให้เกิดร่างกายนั้นมีพลังงานและต่อสู้กับภาวะ อาการต่างๆได้เท่านั้นเอง เราต้องพักผ่อนให้มากๆนะคะ สิ่งสำคัญที่สุด แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอต่อผู้ป่วยโรคไต เท่านั้นก็สามารถที่จะยืดอายุเราได้ท้ายคลิปเจี๊ยบทำงานด้านนี้ในเรื่องของการแนะนำทางด้านสารอาหารบำบัดในการฟื้นฟูผู้ป่วยโรคไตปลอดภัยนะคะ สารอาหาร2ชนิดนี้ตัวอูมิมีงานวิจัยที่ประเทศจีนว่า นำไปผลิตเป็นยาในการรักษาผู้ป่วยไตไปแล้วพี่เจี๊ยบมีเอกสารถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงติดต่อมาตามท้ายคลิปพี่เจี๊ยบมี LINE ID และเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้ให้ติดต่อพี่เจี๊ยบได้ตลอดเวลานะคะพี่เจี๊ยบยินดีคุยด้วยทุกคู่สายขอบพระคุณที่ติดตามกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆค่ะอย่าลืมก่อนปิดคลิปนั้นกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่เจี๊ยบเป็นกำลังใจในการผลิตผลงานต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ